สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งมื้อนี้ว่าสิเฮ็ดหยังแก้เหงาเนาะพี่น้องเนาะ อันได้หลอดมา น้องดาเพิ่นซื้อหลอดมาให้เนาะพี่น้องเนาะ สิมาเฮ็ดดอกไม้ให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะเฮาเอาเฉพาะอุปกรณ์ที่มีเนาะกาวก็บ่มีพี่น้อง เพิ่นบ่ให้เอาขึ้นมากรรไกรก็เถียงเพิ่นจนว่าเพิ่นจังเอาให้ขึ้นมาพี่น้อง แล้วก็ลวดก็บ่มีก็ใช้อันนี้แนวหัดขยะเนาะพี่น้องเนาะ เอาอุปกรณ์ตามที่หาได้เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็ อันนี้ก็หลอดน้อยที่น้องดาเพิ่นซื้อมาให้เนาะพี่น้อง เพิ่นก็ซื้อมาให้หลายอยู่ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดค่ะ ว่า สิเฮ็ดจั่งใด อัน ก็สิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะ อันว่าดอกไม้มันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง อันนี้ก็คืออัน นี่เนาะพี่น้อง เอาอันนี้แทนลวดเนาะพี่น้อง ยัดใส่จั่งซี้ ยัดใส่จั่งซี้พี่น้อง เฮ็ดให้เบิ่งห่างๆเนาะ แต่ว่ามันสิเบิ่งใกล้ๆก็ได้นี่ เฮาก็ตัดนี่ตัด นี่ตัดพี่น้องนี่ เดี๋ยวสิอันลงให้เบิ่งอัน ใกล้ๆดอกบ่รุ่น นี่ล่ะพี่น้อง แก้เหงา นี่ เฮาก็ตัดอันที่เอาอันนี้ใส่ก็บ่ให้เพิ่นขาดเนาะพี่น้อง อันตามหลักน่ะ คันมีลวดคันมีครบก็งามพี่น้อง มีกาวมีหยังจั่งซี้ก็สิได้เฮ็ดใบมันพร้อม บัดนี้มันก็บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ก็เอาตามที่มันมีนี่ล่ะ เอาอุปกรณ์ตามที่มันมีที่เฮา แบบว่า อยู่แล้วบ่เหงาเนาะพี่น้อง เฮ็ดดัดแปลงเอาพี่น้อง ดัดแปลงเอา นี่ค่ะ นี่เพิ่นก็สิได้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ เพิ่นสิได้จั่งซี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวสกอตเทปเนาะพี่น้อง สกอตเทปเอามาติด เฮ็ดตามมัน ตามบ่เหงาเนาะพี่น้อง เพราะว่า มันบ่มีอุปกรณ์มันก็บ่ได้งามแน่ ก็ลงให้เห็นแต่ว่าเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้นี่ก่อน มัน นี่ได้แล้วพี่น้อง นี่สกอตเทปก็ได้แล้วเนาะพี่น้อง เอาไว้กับพัน โอ้ ตกไปแล้วพี่น้อง สร้างผู้ถอด อันนี้ นี่พี่น้องก็สิมาพันเนาะ ก็สิมานั่งเฮ็ดดอกไม้พัน เฮ็ดบ่ได้ยากดอกพี่น้อง อันเฮ็ดแล้วสิให้เบิ่งเด้อพี่น้องว่าเป็นจั่งใด นี่เพิ่นก็เฮ็ดบ่ยากดอก นี่เห็นบ่พี่น้อง เฮ็ดไปตามยถากรรมข้อยล่ะ นี่ค่ะ เพิ่นก็สิได้จั่งซี้เนาะพี่น้อง ดอกไม้ ก็สิปิดไว้จังซี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ เฮาก็สิได้ดอกไม้หลายดอกพี่น้องเดี๋ยวยับมาเบิ่งใกล้ๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะเฮาก็สิได้ ดอกไม้เพิ่นมาจังซี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็สิมาใส่ก้านเพิ่นก้านเพิ่น อันนั้นก็หลอดพี่น้อง หลอดเอาไว้ถ้าเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮามาใส่ก้านกันเบิ่งเนาะค่ะเนาะก้านกันพี่น้อง ใส่ก้านก็ อัน นี่ก็สิตัดหนีเพิ่นจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ตัดหม่องนี้เพิ่นจักหน่อยเนาะพี่น้อง เพราะว่าได้ติดสกอตเทป ให้เพิ่นอยู่เนาะพี่น้อง นี่ ติดสกอตเทปหาสกอตเทปกันสกอตเทปก็หลุดโอ๊ย เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งซื่อๆก็หลุดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ติดนี่ค่ะ นี่ได้สกอตเทปมาแล้ว นี่ก็ตัดจังซี้เนาะ สกอตเทป สิตัดอัน นี่พี่น้อง ได้สกอตเทปมาแล้วก็สิ นี่ล่ะพี่น้อง แหย่เข้าไปจั่งซี้มันจะสิบ่หลุด นี่ล่ะค่ะ เห็นบ่ นี่ค่ะ เพิ่นก็สิบ่หลุดเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งใกล้ๆค่ะ อัน ติดเพิ่นไว้ค่ะ มันจะสิบ่หลุด มันก็บ่ได้งามหรอกพี่น้องมันบ่มีอุปกรณ์ นี่ค่ะ นี่ ก็ใส่ไว้ ใส่ไว้เนาะพี่น้อง ใส่เบิ่งต่อไป สกอตเทปไปหลายๆก่อน อันสกอตเทปนี่คันบ่นี่ไว้ก็สิหลุดสินี่เด้อพี่น้อง นี่ ติดหม้องนี้เพิ่นพี่น้อง ติดแล้วก็หมุนเพิ่น บ่มีอัน บ่มีกาวก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้องก็ใส่สกอตเทปไป แก้จนเนาะพี่น้องนี่เห็นบ่ สวยงามบ่คะ <laughs> ก็เฮ็ดไปซั่นล่ะเนาะพี่น้องแก้เหงา แต่ว่าใบเพิ่นนั่น อันบ่มีอันกาวติดก็เฮ็ดบ่ได้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดบ่ได้เราก็บ่เฮ็ด เฮ็ดบ่ได้เราก็ถ้าไปเฮ็ดอยู่บ้านใส่เนาะพี่น้อง นี่ค่ะ เรียบร้อย นี่ล่ะพี่น้อง อันแก้เหงาเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมาอยู่ อันอิหยังก่อ กักโตเนาะพี่น้อง อันหาแนวมาเฮ็ดเด้อ มันจะสิบ่เหงา อยู่ซื่อๆ นี่ค่ะ นี่ เฮ็ดดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะ ต้นเพิ่นเฮ็ดบ่ได้ดอก ว่าอันอิหยังก่อ ก็ว่าสิว่าหยัง
ใบมันเนาะ ใบมันเนาะพี่น้องเนาะ มันเฮ็ดบ่ได้ มันมีกาวติด คันมีกาวติดสิได้งามกว่านี้อยู่ มันมีกาวติดค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เป็นหมู่กันไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ดอกสีม่วงค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดแล้วแล้วเดี๋ยวสิมาให้เบิ่งเด้อค่ะ
นี่แล้วแล้วเด้อค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ แล้วแล้วค่ะ เฮ็ดแล้วแล้ว นี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะ เฮ็ดแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็สิมาใส่อันแจกันไว้ จะไปเฮ็ดอันใบอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็อันสิว่าหยังล่ะ อันกระป๋อง นี่ก็เอากระป๋องน้ำเนาะพี่น้องเนาะ กระป๋องน้ำ ก็เฮ็ด นี่ค่ะ เฮ็ดหลายๆอัน อันพวกนี้ก็เฮ็ดไปตามยถากรรมเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่ นี่ค่ะ ได้เวียกแล้วบัดนี้ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ผลสุดท้ายก็ต้องได้ดอกไม้สวยๆค่ะ นี่ค่ะ ใส่กระป๋องไว้จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาไปประดับบ้าน แต่ว่าใบมันบ่ทันเฮ็ดเด้อพี่น้อง อันนี้อันกระถางเพิ่นก็เอากระป๋องเนาะค่ะเนาะ <laughs> มันหาบ่ได้ก็เอาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่าอันวัตถุดิบเฮาบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ เขาบ่ให้ขึ้นมากาวอันอิหยังก็บ่ให้ขึ้นมาพี่น้อง ได้ส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ